อ๋อ ไหวอีกวะ เสียเล็ก ปิด โอ้ รอดครับเดี๋ยวนี้โอ้ย ดากรู้ ดากรู้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ขี้ตมล้วนๆเลย สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ อ่ะมื้อนี้พามาเบิ่งมาชม งาน ขุดลอกอ่างเก็บน้ำพี่น้องบ้านขาม นะครับตำบลวังหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับ รถขุดค่ายเคสนะครับ เป็นลูกครึ่งอิตาลีอินเดียพี่น้อง ประกอบที่ประเทศแขกประเทศอินเดียนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์นี่มาแต่อิตาลี เป็นลูกครึ่งนะครับ อิตาลี เครื่องยนต์เฟียตนะครับสำหรับเครื่องยนต์เจ้าเคสเฟียตหกสูบเทอร์โบของมันเร็ว ว่ารอบเครื่องก็ สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดพลังม้าปั๊มเคสามวี สองร้อยสิบครับ เมกา เอา กี่ตมนะครับ เออนั่นว่าแล้ว โอ้โห ว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้วคันขี้ตมเฮียนี่มี หมื่นเลย เอาไหมครับเอาไหม โอ้ เสียเล็กว่างยามูแล้วบาทเนี่ย เอาไหมครับ โอ้โห เปิด เลย ว่าไรครับ เอา บืนไหมครับบืนไหม <laughs> เอาลบไปป้องไหน เอา เอา โอ้ รอด โอ้แค่ขีดดินเหนียวก้อนเดียวนะครับ อ่ะนายยักษ์ล้อๆครับ ร้อยเจ็ดห้า น่าจะลั่นอยู่พี่น้องนี่ ฟังเสียง ศรีสุนทร ด่วนนะจ๊ะ หวังใดเจอขี้ตมมือนๆเด้อเจ้า เอา เกิน เอา บ่ บ่ได้ครับบ่ได้ บ่รอด เจอขี้ตม อ่ะสองแล้วครับ อ่า ไม่ อือ ยังบ่รอดครับยังบ่รอด โอ้โหเบรกนี่ลื่นเลยครับนี่ รถไถอยู่ใส่นอรถไถ เอาไหมครับ โอ้โห เอา โอ้เกือบพอไรคือกันละเว้ยพี่น้อง ควนดำเลย เดี๋ยวรุ่นเสียน้อยครับ สิรอดบ่ทีเดียว ปุงกีหนึ่งคิวนะครับปุงกีใหญ่เลยพี่น้อง ศูนย์จุดหนึ่ง คิว เชด เครื่องยนต์อิตาลีครับหกสูบเทอร์โบข้อมันเร็ว ร้อยห้าสิบเจ็ดพลังมานะครับ เอา ร้อยเจ็ดห้าครับ หาสูบพี่น้องนี่ เจ้าฮิโนเมก้าร้อยเจ็ดห้า เบิ่งเสียน้อยสิรอดบ่ทีเดียว อ๋อ เหยียบไปเลย อ๋อ เอ้ยโอ้ รอดด้วยเสียน้อย เออ บ่ได้กินผมดอกแล้วว่ะ <laughs> อ่ะปลาแขกครับ อันนี้ก็หาสูบเพื่อนละพี่น้องเนี่ยร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมาปลาแขก ดินด่วน บักนายักษ์เพิ่นไปใส่นอกมือบ่เห็นเอามาแลน คือมาคันเดียวนอกมือนี่ ดินยัง เป็นตมเละๆอยู่พี่น้อง รถตักมาบางที ยัง ว่างลงยังฟงโด่งๆอยู่นะครับ ขี้ตม น้ำหนักนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ หนักอยู่แล้ว เนี่ย สามปุงกีนี่โห ดากนี่ เตี้ยแล้วพี่น้อง อ่ะฝาแขก <laughs> รอดด้วยนั่นเจ้า เออ เออ ดากรู้ อีกแล้วปลาแขก ดากรู้อีกแล้ว เออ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 โอ้ย อ๋อโอ้ยเอาอีกแล้ว อืม เจ็บปวดเลยบาดนี่ ดากรู้ อ่ะเดี๋ยวมารุ่นสองร้อยหกสิบแรงนะครับ เจ โอ แปด อี ครับ อ่ะมาแล้วเยบเยบมาแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันว่าเพิ่นสิอยู่บ่ <laughs> เอาหาทางหลบด้วยเจ้า เอา เอา รอดวะ โอ้โห โอ้โห โอ้ ผมมีสำเนียงเลย <laughs> นี่เดี๋ยว หมื่นครับมันหมื่นนะครับ นี่เดี๋ยวเอาขี้ดินมา นี่สักก้อนนะครับนี่ โอ้คนมาตากเอาอยู่นี่ตัวนี้ โอ้รถดับ โอ้ โอ้ย เอออ่อนซ่อนเต็บปุ่งกีเพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเอา เอานี่สองร้อยสิบครับ ไหวบ่ เอาให้แมคโครแต่งจักหน่อยก่อนครับ สั่นบ่ไหวครับบ่รอด เอา อือหืออือหือโอ้เกือบบ่รอดกันล่ะพี่น้องเอ้ย เอา อ่า ซูเปอร์เอซีอีมาตัวนี้ อ้าวซ่านี่มาซอยอีก คันหนึ่งแล้วนะครับ เอา แพ็คคู่เลยพี่น้องว่าดิ แพ็คคู่แพ็คคู่แพ็คคู่ ขี้ตมเป็นเหตุครับขี้ตมเป็นเหตุ เออโอ้ สองค่ายมาเจอกันครับมื้อนี้ อ่ะ อิตาลีกับจีนครับ อ่ะเอาดีป่ะ เจอกันไป คนละเป็กสองเป็กเลยว่างั้นนี่ <laughs> มือนรวยๆเลยนะครับขี้ดินขี้ดินเหนียวขี้ดินตม ไปแล้วเจ้าเคสไปทางพุ่นแล้วพี่น้องพุ่น ซานี่มา เสริมทัพอีกแล้วนะครับ สำหรับเจ้าซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซีนะครับ ใส่เครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับ ซี เอ็ม ห้าสิบพี่น้อง สี่สูบเทอร์โบเขามันเร็วนะครับ วัดรอบเครื่อง สองพัน หนึ่งร้อย รอบต่อนาทีนะครับ สำหรับเจ้า เอ ซี อี ปั๊มเชเจ็ดวี หนึ่งสองห้านะครับ น้ำหนักนี่ยี่สิบเอ็ดตันกับเก้าร้อยกิโลพี่น้องเจ้าซานี่ ปุ่งจีกับหนึ่งชิวนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ชิว ช่วงล่างนี่ ขยาบ้านะครับ ลูกเลอแปดลูกนะครับเฉลี่ยสองโต รุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมอีกรุ่นหนึ่งคือกันนะครับสำหรับสองหนึ่งห้าสี่ วันนี้โคจรมาพอกันนะครับ กับเจ้าเคส รถขุดเคส ลูกครึ่งอิตาลีอินเดียนะครับ อ่ะมาเสริมทัพทางนี้แล้วพี่น้อง เจ้า เชดยับไปยุฟุ้นบาทนี่ บ่น่าจะมื่นละมั้ง <laughs> เอาผู้บ่าวโน่ครับ ร้อยเจ็ดห้า เอาเอายังมีอากาศนิดนึงครับ อืม แล่นไปแล่นมาน่าจะหาย ผู้นั้นเหยียบแน่ผู้นี้เหยียบแน่ โอ้หุ่นเลียงคิ้วกันมาแล้วพี่น้อง อันนี้ เจ โอ แปด ซี นะครับแต่ว่าบ่บ่รู้จักว่า จักแรงมานะครับ แปด ซี ปั๊มสาย อ่าไม่งั้นก็มี สองหนึ่งศูนย์คันบ่สองหนึ่งศูนย์กับสองหกศูนย์ละพี่น้องนี่ เจ โอ แปด ซี แต่ว่าปั๊มสายนะครับ ฮีโน่ร้อยแปดห้าครับ ซูโม่ เอฟ สิบเจ็ด เอช โอ เจ็ด ซี นะครับสำหรับ เจ้าฮิโน ซูโม่ เอฟ สิบเจ็ด นะครับ ร้อยแปดแปดห้าพลังมา ซานี่นี่ฟันแหลมนะครับซานี่ ได้ อ่ะมาลุ้นกันพี่น้อง เอา พอท่านได้ลุ้นเลย มอดจุดมอดก่อน เหยียบ เออ ควนกุบ เออ โอ้โห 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 สายควนพี่น้อง <laughs> อ่ะพอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ